รีวิว L สามหกศูนย์แปด S P คันนี้จดทะเบียนปี ห้าเก้า ค่ะ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ยางดีสี่เส้นเครื่องดีเกียร์ดีนะคะ จดทะเบียนปี ห้าเก้า ค่ะ อุปกรณ์จัดให้ไปสองชิ้นค่ะ ราคารวมเช็คสภาพอยู่ที่ สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ยางดีสี่เส้นเครื่องดีเกียร์ดี ร้านตั้งอยู่อำเภอวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคาม ติดถนนสี่เลนเส้นวาปีร้อยเอ็ดค่ะ ลูกค้าท่านใดที่ผ่านไปผ่านมาก็สามารถแวะเข้ามาเยี่ยมมาชมได้ค่ะ ส่งฟรี สองร้อย กิโล ราคาต่อรองได้หน้างานนะคะ สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ใช้งานได้ปกติค่ะ รวมปรับสภาพพร้อมใช้นะคะ สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน ร้านตั้งอยู่อำเภอวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคามติดถนนสี่เลนเส้นวาปีร้อยเอ็ดค่ะ ส่งฟรี สองร้อย กิโล ต่อรองได้ค่ะ ต่อรองได้ L สามสิบหก S P ค่ะ ปี ห้าเก้า นะคะ ปี ห้าเก้า เล่มเอกสารชุดโอนครบค่ะ เครื่องดีเกียร์ดีคลัตช์ไม่เคยตัด สีเดิมทั้งคันค่ะ รถยังไม่เคยเก็บสีนะคะ รถยังไม่เคยเก็บสี ซีลหน้ายังไม่เคยแกะข้างหนึ่งค่ะ ซีลหลังยังไม่เคยแกะทั้งสองข้าง สนใจติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ หก หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ หก ห้า สาม ศูนย์ แปด ศูนย์ หก หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ หก ห้า สาม ค่ะ L สามสิบหก S P ค่ะ สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท รวมปรับสภาพพร้อมใช้งานค่ะ ปี ห้าเก้า เครื่องดีเกียร์ดี เล่มเอกสารชุดโอนครบค่ะ ยางดีสี่เส้น คลัตช์ไม่เคยตัดค่ะ ซีลไม่เคยแกะนะคะ ส่งฟรี สองร้อย กิโลค่ะ สนใจติดต่อได้เลยค่ะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ หก หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ หก ห้า สาม